สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่หาดเทียนทะเลค่ะ อยู่สัตหีบนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ หาดนี้นะคะอยู่ในความดูแลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานแล้วก็รักษาฝั่งของกองทัพเรือค่ะ เป็นชายหาดที่สงบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ร่มรื่นด้วยทิวสนเป็นแนวยาว มีลักษณะเป็นหาดทรายสลับกับโขดหินค่ะ ยาวประมาณ 900 เมตรนะคะ เหมาะกับการปิกนิกรับประทานอาหารปูเสื่อ นอนเล่นรับลมทะเลเลยค่ะ ชมธรรมชาติใต้ร่มเงาของทิวสนนะคะ มีน้ำทะเลที่ใสสะอาดนะคะ น้ำค่อนข้างนิ่งนะคะคลื่นไม่แรงมาก แต่ก็สามารถเล่นน้ำได้นะคะเอาละค่ะ นอกจากนั้นเขายังจะมีจุดชมวิวด้วยนะคะ นี่เลย จุดชมวิวนะคะ เป็นทางเดินบันไดขึ้นไปนะคะ ประมาณ 15 ขั้นค่ะ เป็นจุดชมวิวนะคะ เป็นจุด ผาชมวิวนะคะของหาดเทียนทะเลตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นอ่าวดงตาลนะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ได้สวยงามเลย เขาบอกไว้นะคะว่าห้ามเด็กขึ้นไปคนเดียวนะคะ เวลาขึ้นไปจะต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยค่ะทุกคนสวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะมองเห็น แนวทิวสนนะคะ เห็นหาดนะคะ วิวสวยมาก ตรงนี้เวิ้งนี้จะเป็นอ่าวดงตาลนะคะ ทุกคน นี่ บรรยากาศคือฟินมากค่ะ ลมทะเลอ่อนๆนะคะ นี่ถ้ามองไกลๆไปนะคะ เราจะเห็นเรือจักรีนฤเบศรนะคะ ซึ่งอยู่ตรงด้านนู้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแหลมนะคะ เห็นเกาะหมูด้วยนะคะ วิวสวยมากนะคะ นี่เลยเราเก็บภาพมาฝากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก สุดยอดเลยค่ะ นี่เลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ นี่เลยนี่เลย สุดยอดเลยบรรยากาศดีมากค่ะเนี่ยวิวสวยลมทะเลแดดกำลังอ่อนๆนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ วันนี้เราสองคนได้มีโอกาสนะคะ มาพักผ่อนนะคะที่หาดเทียนทะเลนี้นะคะ ก็กะว่าจะมากางเต็นท์ค่ะเอาละค่ะ เรามาดูร้านอาหารนะคะ เรือนโพทะเลนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่สั่งอาหารนะคะ สั่งอาหารสั่งน้ำแข็งสั่งเครื่องดื่มได้นะคะ ตรงจุดบริการของทหารเรือนะคะ ตรงนี้เรือนโพทะเลค่ะ จะมีไอติมนะคะ มีหลายอย่างนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ที่เรากางเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราได้ คือจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะคะมาได้เลยนะคะ มาจองหน้างานได้เลยนะคะ ไม่รับจองนะคะ มาถึงก็เลือกที่เลยค่ะ ก็เต็นท์ละ 100 บาทนะคะ ค่าหัวก็ตกหัวละ 100 นะคะ เอาละค่ะ นอกจากเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ขอ นั่งปิกนิกนะคะ รับประทานอาหารชมวิวนะคะ นั่งเล่นสบายๆ เพราะลมเย็นสบายมาก แล้วก็เงียบสงบดีค่ะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีคนที่เขามากางเต็นท์นะคะ ครอบครัวมากางเต็นท์มาพักบ้านพักนะคะ แล้วก็ มีนิดหน่อยนะคะที่จะมาแบบไปเช้าเย็นกลับอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่เขามากางเต็นท์ค่ะ นี่เลย กลางวันช่วงนี้จะเป็นช่วงกลางวันเราก็จะอยู่ในเต็นท์ไม่ได้เพราะว่าแดดร้อนนะคะเราก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะปิกนิกค่ะแบบนี้เลยสำหรับ2คนเหมาะมากเลยนะคะนี่เลยค่ะเราก็ได้อาหารทะเลนะคะมาจากนะคะตลาด ตรงนาเกลือนะคะตลาดเก่านะคะนี่เลยเราซื้ออาหารมาแล้วก็มานั่งรับประทานอยู่ตรงนี้นะคะคือบรรยากาศตอนกลางวันเย็นสบายดีมากค่ะ เพราะบริเวณชายหาดตรงนี้นะคะนี่มันจะมีต้นสนเยอะมากนะคะแล้วก็ต้นเทียนทะเลนะคะบดบังแสงแดดอยู่ทำให้แสงแดดแบบว่าประปรายเราก็ได้นั่งใต้ร่มไม้นะคะแล้วก็ลมพัดมาก็เย็นสบายเลยค่ะทำให้บรรยากาศแบบดูร่มรื่นมากเลยนะคะ ทานอาหารก็ไม่ยอมจะถอดแว่นค่ะเพราะลมแรงมากนะคะเราก็ทานไปด้วยอิ่มเอมไปด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่ สุดยอดอร่อยมากค่ะฟินมาก แนะนำเลยนะคะที่นี่เลย อิ่มแล้วเราพาทุกคนนะคะเดินย่อยนะคะไป นี่เลยมา นั่งนะคะชมวิวนะคะรับลมนะคะเย็นๆประมาณ3 โมง 4 โมงนะคะหน้าเต็นท์เราเองค่ะนี่เลย นี่ช่วงนี้นะคะก็จะมีคนเล่นน้ำเพราะว่าแดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะก็จะมีเด็กๆมีครอบครัวที่เขามากางเต็นท์นะคะจะสังเกตเห็นว่านะคะ หาดก็จะเป็นหาดทรายนะคะแล้วก็จะมีโขดหินสลับไปบ้างนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้คือน้ำลงนะคะน้ำจะขึ้นช่วงเช้าค่ะ ตอนเย็นนี้เรายังไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะคะเรากะว่าเรานะคะจะ เล่นในช่วงเช้านะคะ สุดยอดค่ะที่นี่วิวสวยมากๆนะคะมีร้านอาหารโอ้รับรองสุดยอดคิดคือแบบว่า ครบครบครบครันเลยค่ะใครที่อยากมาพักที่นี่นะคะก็มีทั้งบ้านพักนะคะแล้วก็มี กางเต็นท์แบบเรานี่แหละค่ะนี่เลยเรานั่งหน้าเต็นท์นะคะเอาละค่ะ ประมาณ5 โมง 6 โมงนะคะเราได้เวลารับประทานอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคนมาค่ะมารับประทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะก็แนะนำเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะทานอาหารเย็นกันก่อนนะคะ คือชิลมากทุกคนค่ะ คือมีที่พักติดริมทะเลเราเลือกได้นะคะเลือกได้ว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนเขาก็ให้เราเลือกแต่เขาจะมีเขตให้นะคะว่ากางถึงแค่ตรงไหนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบ้านพักก็จะหันหน้าเข้าทะเลเราเลือกกางเต็นท์ก็หันหน้าเข้าทะเลนี่เลยคือวิวแบบว่าสวยมากนะคะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นนะคะชั่วโมงละ300นะคะตรงนี้นะคะสามารถเช่าเล่นได้นะคะมีห่วงยางให้นะคะ นี่ สุดยอดเลยนะคะ ก็ใครไม่มีที่ไหนนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ มากางเต็นท์ที่หาดเทียนทะเลนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้นะคะ เพราะว่า รับรองว่าคุณจะได้ สูดอากาศที่สดชื่นนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะที่นี่นะคะ สุดยอดมากนะคะ นี่หาดตรงนี้นะคะเป็นความดูแลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน แล้วก็รักษาฝั่งของกองทัพเรือนะคะ ก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเราอยู่ในบริเวณเขตของทหารนะคะ บริเวณชายหาดนะคะ ทุกคนก็จะมีโขดหินเล็กน้อย เพราะเราเล่นน้ำก็ระมัดระวังด้วยนะคะ น้ำเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะคะ บรรยากาศเงียบมากค่ะ จากหาดเทียนเนี่ยเราสามารถมองเห็นอ่าวดงตาลได้นะคะ เนื่องจากเป็นหาดที่อยู่ติดกันนะคะ บริเวณริม หาดนะคะ อากาศร่มรื่น มีพันไม้ทะเลหลายชนิดให้เราได้ศึกษาดูด้วยนะคะ หากใครไม่ได้นำอาหารมานะคะ เขาก็จะมีร้านอาหารที่นุชให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ สามารถสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มได้เลยค่ะ นี่เลย จุดกางเต็นท์ก็อย่างที่บอกนะคะ เต็นท์ละ 100 บาท แล้วก็ค่าหัวหัวละ100นะคะ อันนี้เรามากางเต็นท์ค่าเต็นท์100 บาท เราอีก2คนก็คนละ100นะคะ เป็น300ค่ะ นี่เลย น่าสนใจนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะขอตัวนะคะ ไปฟินอินกับบรรยากาศนะคะ ในการ สูดบรรยากาศนะคะ ริมชายทะเลนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชทำคลิปต่อๆไปค่ะ